นักถ่ายภาพที่เก่งต้องควบคุมกล้องได้ดั่งใจ Photography Talk ตอนนี้เราจะมาเข้าใจการควบคุมโหมดถ่ายภาพกันครับ ในการถ่ายภาพเราจะตั้งค่ารูรับแสง ความเร็วชัตเตอร์ และ ISO ผ่านโหมดถ่ายภาพสำหรับกล้องนิคอนจะมีแป้นควบคุมอยู่ด้านซ้าย โดยโหมดถ่ายภาพที่อยากแนะนำให้มือใหม่รู้จักประกอบไปด้วย โหมด Manual Aperture Priority Shutter Speed Priority โหมดโปรแกรม และโหมด Auto ซึ่งมีข้อมูลดังนี้ครับ 1. โหมด Manual ในโหมดนี้เราควบคุมทั้งรูรับแสง Shutter Speed และค่า ISO โดยปกติเรามักใช้ค่า ISO ให้ต่ำที่สุด แล้วปรับเฉพาะค่ารูรับแสงหรือ Shutter Speed ตามที่ต้องการครับ อีกวิธีหนึ่งที่สะดวกนะครับ คือการปรับค่า ISO เป็น Auto โดยการกดปุ่ม ISO บนกล้องค้างไว้ แล้วหมุนแป้นเลือกคำสั่งย่อย 1 ครั้ง ในการเลือกปรับแต่งค่า Manual Mode แบบนี้ เมื่อเราตั้งค่ารูปแสงและ Shutter Speed หากแสงไม่พอ ระบบจะเลือกค่า ISO ที่เหมาะสมมาให้โดยอัตโนมัติครับ อย่างไรก็ตาม มีข้อควรรู้ 2 ข้อ ข้อแรก ภาพที่แสงไม่พอและใช้ค่า ISO สูงๆ จะทำให้เกิดสัญญาณรบกวนในภาพได้ และข้อ 2 เราสามารถกำหนดค่า ISO สูงสุดที่ต้องการให้ปรับโดยอัตโนมัติได้ครับ โดยที่เราเข้าไปที่ Photo Shooting Menu ISO Sensitivity Settings Maximum Sensitivity เช่นกำหนดไว้ที่ 3,200 หรือ 6,400 ได้ตามต้องการ 2. โหมด A หรือ Aperture Priority โหมดนี้เราควบคุมค่ารูปแสงให้กว้างเพื่อเบลอฉากหลัง หรือแคบเพื่อเน้นความคมชัด ส่วนกล้องจะเลือก Shutter Speed ให้มีปริมาณแสงที่เหมาะสมกับระบบวัดแสงที่เราเลือกใช้ครับ และเช่นเดียวกันกับโหมด M เราสามารถกำหนดค่า ISO เป็นแบบ Auto และกำหนดค่า Maximum ISO ได้เช่นกัน แต่ต้องระวังไม่ให้กล้องเลือก Shutter Speed ที่ต่ำเกินไปจนภาพสั่นไหว กฎการถ่ายนะครับควรใช้ Shutter Speed ประมาณ 2 เท่าของทางยาวโฟกัสเพื่อให้ภาพมีความคมชัด เช่นเราใช้เลนส์ 50 มม ก็ควรใช้ Shutter Speed ประมาณ 1/100 h ภาพที่ได้ก็จะคมชัด ดังนั้นในโหมด A นี้จะมีความพิเศษที่เราสามารถปรับแต่ง Minimum Shutter Speed ได้ 2 แบบครับ แบบแรกกำหนดอัตโนมัติตายตัวนะครับผ่านคำสั่ง Photo Shooting Menu ISO Sensitivity Settings Minimum Shutter Speed แล้วเลือก Shutter Speed ที่ต้องการได้เลย เช่น 1/250 วินาที หรือแบบที่ 2 กำหนด Minimum Shutter Speed แบบ Auto ครับ และเข้าไปปรับแต่งให้เป็น Slower หรือ Faster ได้อีก 5 ระดับตามต้องการ พี่นันมักกำหนดที่ระดับ 4 ซึ่งกล้องจะเลือก Shutter Speed ประมาณ 2 เท่าของทางยาวโฟกัสให้ครับ ดีงามจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจเพิ่มเติมเมื่อกล้องปรับ ISO จนถึง Maximum ISO ที่กำหนดไว้ หากแสงไม่พอนะครับ กล้องจะมาปรับ Shutter Speed ให้ช้าลงจนกว่าค่าแสงจะพอดี โดยจะไม่สนใจค่า Minimum Shutter Speed ที่เราปรับแต่งไว้ครับ โหมดที่ 3 โหมด S หรือ Shutter Speed Priority ในโหมดนี้เราควบคุม Shutter Speed เพื่อเน้นการจัดจังหวะเร็วๆ เช่น คนวิ่ง หรือหวังเอฟเฟกต์จากการใช้ Shutter Speed ช้าๆ เช่น ลากไฟรถ เก็บแสงเมืองยามค่ำคืนที่ใช้ร่วมกับขาตั้งกล้อง เมื่อเรากำหนดค่า Shutter Speed ที่ต้องการใช้ กล้องก็จะควบคุมรูรับแสงให้แบบอัตโนมัติ หากแสงเข้ากล้องมากไป กล้องก็จะปรับลดรูรับแสงให้แคบ แต่หากแสงน้อยไป กล้องก็จะปรับรูรับแสงให้กว้าง และเมื่อกล้องเลือกค่าใช้รูรับแสงที่กว้างที่สุดของเลนส์ที่ใช้ แต่แสงไม่พอล่ะ เราก็ควรจะไปปรับเพิ่มค่า ISO ให้สูงขึ้นครับ หรืออยากให้กล้องปรับค่า ISO แบบอัตโนมัติ ก็แค่ไปปรับแต่งค่า maximum sensitivity ได้เช่นกันครับ โหมดที่ 4 โหมด P หรือโปรแกรม ในโหมดนี้กล้องจะปรับค่ารูปแสงและ shutter speed ให้โดยอัตโนมัติตามที่โปรแกรมไว้ในกล้อง เพื่อให้เราได้ค่าแสงที่ดีที่สุดในสถานการณ์ส่วนใหญ่ โดยเราอาจเลือกชุดค่าแสงที่กำหนดไว้นะครับ โดยหมุนแป้นหมุนคำสั่งหลักจนเครื่องหมาย P เปลี่ยนเป็น P star จากนั้นเราหมุนแป้นหมุนคำสั่งหลักไปยังชุดค่าแสงที่ต้องการได้ หากต้องการเรียกคืนนะครับชุดค่าแสงตั้งต้น เราก็ปรับหมุนแป้นกลับมาจนกว่าสัญลักษณ์ P star จะเปลี่ยนเป็น P และโหมดนี้ใช้ร่วมกับ Auto ISO ได้อีกด้วยครับ โหมดสุดท้ายครับโหมด Auto ถือเป็นโหมดถ่ายภาพอัตโนมัติขั้นสุดที่เราไม่ต้องปรับแต่งอะไรเลย แค่เรายกกล้องเล็งแล้วถ่ายครับ ที่เหลือกล้องปรับตั้งค่ารูรับแสง Shutter Speed และ Auto ISO ให้เสร็จสรรพเหมาะกับมือใหม่ทุกระดับจริงๆครับ โดยส่วนใหญ่พี่นันจะใช้โหมด A หรือ Aperture Priority ในการถ่ายภาพนิ่งทั่วไป ใช้โหมด M นะครับหรือ Manual เนี่ยในการถ่ายวิดีโอเพื่อไม่ให้แสงมันแกว่งไปแกว่งมา และเลือกใช้โหมด A หรือโหมด P star ครับในการถ่ายวิดีโอ Time Lapse ที่ต้องการให้กล้องปรับค่าต่างๆแบบอัตโนมัติ ขอให้น้องๆนะครับได้ลองใช้โหมดถ่ายภาพที่แนะนำนี้ให้คล่องเลือกโหมดถ่ายภาพที่ถูกใจไปใช้งานกันนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ